มาเด้อ มื้อนี้พี่น้อง ตำหุ่ง ตำหุ่งกับต้มจืด ต้มจืด ต้มไข่น้ำเนาะ ผักกระเฉด มีเหลืออยู่หน่อยหนึ่งกับปูอัด สิเว้าหยังให้ฟัง อันหนึ่งให้ฟังพี่น้อง เครียดนำข่าวชมพู่ อันน้องชมพู่นั่นแหม ติดตามนำเขาหลาย เครียดนำเขา แต่ว่าเบิ่งแล้วเหลือโตนลุงพลกับเมียกับป้าแตน ลางเทื่อก็น้ำตาซึมนำ เข้าใจ เอาอกเนาะ คนถืกปรักปรำ แม่ชมพู่เว้าอยู่ว่าบ่ถืกปรักปรำ ว่าบ่ได้ปรักปรำ บ่ได้ปรักปรำจั่งใด ฮอดออกสื่อออกหยัง ว่าปานนั้นคนฮู้เบิดประเทศก็ส่ำปรักปรำตั๊ว ไปออกรายการจอมขวัญ เว้าว่าเขาฮักลูกของหลายก็คิดไปใจ โอ้ย คำเว้านี่ พอนี้พ้นได้ยินนี่ เห็นคือสิเจ็บใจคักเด้อพี่น้อง บอกเลย สำหรับความฮัก พี่อ้ายใหญ่ พี่เขยใหญ่ มีให้ลูกหลานเนาะ ยายเข้าใจเด้ คือจั่งยายนี่ฮักลูกฮักหลานคือกันนะ เฮาก็ฮักแบบใจบริสุทธิ์เนาะ แต่พอได้ยินพ่อแม่เว้าว่าเฮาฮัก ย้านหวังว่า ประมาณว่าเมื่อคืนนี้ยายฟังนี่ แม่ใหญ่สาวิตรีนี่ก็สิคิดว่า พี่เขยคิดลึกกับลูก ก็เว้าซื่อๆ จักคือสิใกล้ๆ ว่าแต่ถืกข่มขืนเนาะ ซุมื้อนี้ข่าวมันหลายอิหยังเพิ่นเว้า เบิ่งแหน่ นางกล้าเว้าออกมา นางกล้าคิดได้ ผู้เป็นอ้าย ผู้เป็นพี่เขยได้ยินนี่ ป๊าด คือสิเสียใจคัก ยายเข้าใจเด้ ความรู้สึกคนถืกปรักปรำเนาะ คือจั่งยาย สมมุติเนาะ พี่น้องเฮาว่า เออ มึงลักนั่นของกู มึงเอานั่นของกูนี่ โอ้ย เสียใจแฮง เว้าซื่อซะพี่น้อง คันเฮาบ่ได้เอานี่แฮงเสียใจแฮงค่ะ ความรู้สึกเสียใจแบบ บ่สมกับที่ว่ากูดีนำ กูให้นำ ก็สิประมาณคือจั่งลุงพลเลย เว้าซื่อเห็นใจลุงพล เว้าซื่อ เฮาก็บ่รู้เนาะว่าผู้ใดผิดไผถูก แต่ว่าเห็นแล้ว โอ้ ยกตน คันลาวผิดก็ว่าลาวผิดไปละ แต่ว่าก็ออกสื่อคัก ประมาณเจาะจงคัก แต่ว่าหั้นตอนนี้บ่ทันผิดเนี่ย ก็เขาก็เลยโตนลุงพลกับเมีย เว้าซื่อๆ ซะ ความรู้สึกเนี่ย นั่นลาวให้น้ำตาซึมกับเมียเนาะ เว้ามากูเครียดเนาะ ทำยังไงพี่ ตำเองเลยพี่น้อง ตำหุ่ง ขอโทษเด้อ มุกแตก แซ่บครับ ตำเอง เครียด เบิ่งนำเขา ดูนำเขาหลาย เครียด เจ้าของเครียดเอง <laughs> ฝากช่องยายแทนชาแนลนำนะจ้ะ ฝากกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้กันเนาะ เป็นกำลังใจให้กัน กดให้กันไปก็ได้ ยายว่างยายก็กดให้ ลุ้นน้องชมพู่หลาย ข่าวน้องชมพู่หลาย มื้อหนึ่งบ่ได้กินข้าวอาบน้ำละ เบิ่งต้องเบิ่งให้จบก่อน มักพิธีกรนั่น พ่อใหญ่พุทธอิสระเนาะ ลาวเว้าดี ลาวเว้าเข้าใจดี จะกระจ่างแจ้งดี โอ้ ยายเบิ่งยายก็บ่ได้ปรักปรำพ่อแม่ ก็บ่ได้ไปกวนลุงพล แต่ว่าความหมายเมียลุง เมีย เอ้ย แม่น้องชมพู่นี่เว้า มันตัวลุงพลเว้าซื่อๆ ความรู้สึกเนาะ กับเฮาซอยอิหยังทุกอย่างทุกอย่างมาถึงสุดท้ายมาว่าเฮา บัดคนเบิดหมู่บ้านน่ะ บ่ไปซี้ บ่ไปเจาะจงเขาปานนี้เด้ นี่ชมพู่มีแต่ว่าแล้วแต่ให้ตำรวจจัดการ ตำรวจจัดการ มันก็ลุงพลมาเจาะจงลาว ป๊าด มันกูก็สิเครียดคักอยู่เด้ ลุงพลก็บ่ได้เว้าว่าตัดซ้ำ ก็ไปเขียนว่าตัดเด้ พวกนักข่าวว่าตัดญาติขาดมิตร ลาวว่า แล้วเมียลาวว่าแค่ว่าคันคิดบ่ดีก็ตัดลาวถิ่มไป ลาวเว้าแค่ ลุ้นต่อเนาะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ยายนำ แค่นี้ล่ะ